สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้มาแปลกเวลามาผิดเวลาแน่เนาะพี่น้องเนาะก็อย่างที่เป็นที่ทราบข่าวเนาะในเราในฐานะพสกนิกรชาวไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอน้อมถวายอะไรใช้ศัพท์บ่เป็นพี่น้องเออนั่นล่ะอิหยังก็เว้าบ่เป็นสิเว้าเป็นการเป็นงานแล้วเว้าบ่เป็นเนาะทุกคนก็รู้ข่าวข้อยน่ะรู้ข่าวตอนใดวะติข้อยรู้ข่าวตอนเวลาสามทุ่มของยุโรปเนาะเพราะว่ากำลังคุยกันกับน้องอยู่กำลังคุยกันเรื่องงานที่สิจัดงานวันที่เก้านะคะจะจัดงานไทยปาร์ตี้วันที่เก้าที่ซาเกบข้อยก็จัดการจองทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วแล้วน้องที่เป็นนักร้องนะคะน้องเบสก็ส่งประกาศจากสำนักราชวังมาให้ก็เลยเฮ้ยยังไงกันก็เลยแป๊บหนึ่งก็เลยไปเช็คข่าวตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นข่าวปลอมเนาะตอนแรกข้อยคิดว่าเป็นข่าวปลอมน้องก็ว่าเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าพี่ว่าซั่นตอนแรกนางก็ว่าอันท่านจากไปแล้วจริงๆล่ะพี่ว่าซั่นเออเรื่องแบบนี้ข้อยก็สิบ่อยากเว้าลงไปลึกเนาะพี่น้องเนาะอืมนู่นนั่นนี่เออก็เป็นอันว่ารู้ข่าวตอนสามทุ่มก็เลยพอดีก็เลยขออนุญาตประกาศสำหรับพี่น้องคนไทยในโครเอเชียสโลวีเนียเนาะงานวันที่เก้า November น่ะคือวันที่เก้าเดือนพฤศจิกาที่บอกว่าจะมีปาร์ตี้ก็ขออนุญาตงดจัดงานเนาะพี่น้องเนาะอืมซึ่งตอนนี้ทางเมืองไทยทางหยังเฮาก็บ่แน่ใจดอกว่าเพิ่นสิงดหรือว่าจั่งใดแต่ว่าตามที่ประกาศสำนักราชวังก็คือแบบว่าอันบรมวงศานุวงศ์นั่นเว้าก็บ่ถูกแล้วกับข้าราชบริพารก็คือไว้อาลัยหนึ่งปีแม่นบ่ล่ะเออข่อยก็เลยเพื่อโอเคตอนที่เรายังหยุดอะไรได้อยู่ข่อยก็เลยอันส่ง message ไปหาเจ้าของร้านนะคะบอกว่าเออตอนนี้เด้อเฮาเสียไอ้พระพันปีสวรรคตเนาะข่อยก็อาจสิเว้าบ่ผิดเว้าผิดเว้าถูกแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันบ่แม่นคำที่เฮาใช้คุมื้อเนาะเฮาก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเนาะก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องสิ sensitive ข่อยก็เลยของดจัดงานนี้ก่อนเออข่อยเลยของดซึ่งเจ้าของร้านก็เข้าใจข่อยก็ส่งข่าวส่งหยังไปให้เขาแล้วเขาก็เลยประกาศแจ้งในเว็บข่อยในเพจข่อยนั่นล่ะว่าเออของดเพื่อนๆก็เข้าใจนะคะเพื่อนๆก็เข้าใจที่จริงข่อยตกลงกับเขาว่าวันจันทร์นี่ข่อยสิโอนเงินมัดจำให้เขานะคะก็ค่อยคุยกันแล้วเมื่อตอนหัวค่ำว่าเออนู่นนั่นนี่นะนางก็บอกว่าเออส่งอีเมล confirm มานะเธอจองในนามบริษัทใดๆขอรายละเอียดฉันจะได้ออกบิลให้เธอว่าซั่นเออข่อยก็คุยกันไปคุยกันไปนั่นแหละบัดนี้เขาก็มาคุยกับน้องคนนี้เขาก็จองโรงแรมอิหยังไปแล้วเรียบร้อยมื้อเช้าแต่ก็เออถือว่าเนาะ อย่างน้อยๆมันก็เป็นมารยาทแม่นบ่พี่น้องเอาเว้าซื่อๆซะเว้าแต่เฮาเจ้าข่อยเฮาเป็นประชาชนคนธรรมดาทั่วไปโอเคเพิ่นบ่ทันได้ประกาศดอกทางรัฐบาลเพิ่นบ่ได้ประกาศว่าเพิ่นสิงดจัดงานรื่นเริงหรือเปล่าแต่ว่าช่วงไหนที่เราหยุดได้ก็หยุดไปก่อนเพื่อความเว้าง่ายซะภาษาชาวบ้านมารยาทเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็เลยประกาศสั่งงดจัดงานนี้นะคะก็ขอไว้โอกาสหน้าเนาะพี่น้องชาวไทยทางซาเกรบเดี๋ยวเราคงมีโอกาสคงได้ไอ้นี่กันบัดที่นี่สิ่งที่ข้อยเห็นได้บัดนี้วงการบันเทิงวงการหมอลำที่เฮาเว้าพื้นอยู่คุมื้อนี่สิเป็นจั่งใดก็ต้องรอฟังกันต่อไปเนาะตอนที่ในหลวงสิ้นรเก้าน่ะตอนนั้นข้อยอยู่ไหนตอนนั้นข้อยอยู่ข้อยเฮ็ดงานอยู่นอร์เวย์บ่จั่งใดบ่รู้แต่ว่าตอนที่วันถวายพระเพลิงน่ะข้อยรู้ว่าข้อยไปผ่าตัดนมอยู่ข้อยบ่ได้ไปเพราะว่าอั่นอยู่วัดไทยในนอร์เวย์เพิ่นจัดงานเนาะแต่ข้อยบ่ได้ไปตอนนั้นเพราะว่าข้อยผ่าตัดนมข้อยนอนอยู่เสียอืมข้อยก็เลยบ่ได้ไปนั่นล่ะพี่น้องข้อยจำบ่ได้ว่ารู้แต่ว่างดงานรื่นเริงเมืองไทยแต่ว่าผับบาร์ข้อยบ่รู้เพราะว่าข้อยอยู่ต่างประเทศข้อยเลยบ่รู้ว่าเบื้องลึกหน้างานน่ะเป็นจั่งใดข้อยบ่รู้ข้อยบ่รู้ก็คอยถ้าฟังข่าวมื้ออื่นเช้าพี่น้องแต่ทางไทยก็เช้าแล้วล่ะรอฟังว่าทางรัฐบาลเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนเนาะอืมบางครั้งบางคราวก็อย่าเพิ่งคิดไปก่อนเออก็มีแผนมีทางออกโควิดเฮาก็ผ่านมาแล้วล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนเด้อเออเลยาก็สิมาส่งคลิปส่งอันหยังเว้าคือเก่าหั่นล่ะค่ะมีข่าวมีข่าวทุกสิ่งทุกอย่างก็เว้าสู่กันฟังคือเก่านะคะเลยาไม่ได้ไปไหนเลยาก็ยังอยู่ที่เดิมพี่น้อง เอฟ ซี ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะอืมปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์มีเรื่องก็เว้าบ่มีเรื่องก็บ่เว้าเพราะว่าเฮาเป็นคนทำมาหากินทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะอืมเพิ่นว่าจั่งใดเฮาก็ว่าตามนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะข้อยบ่ทันได้อาบน้ำเดะนี่นี่เวลาเที่ยงคืนสิตีหนึ่งแล้วอืมข้อยก็เลยมาทักทายพี่น้องไว้ก่อนเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนี่ข้อยอาจสิตื่นสวยเด้อพี่น้องเพราะว่ามันไม่ใช่สวยเขาเรียกว่าอะไรวันที่ยี่สิบหกเวลาที่เมืองนอกจะเปลี่ยนนะคะเวลายุโรปจะเปลี่ยนช้าลงหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาที่ไทยกับที่ยุโรปนะห่างกันห้าชั่วโมงวันที่ยี่สิบหกไปเฮาสิห่างกันหกชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้ออาจสิพบพ้อกันช้าหน่อยหรือว่าพ้อกันดึกหน่อยนะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจกันเหมือนเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากราตรีสวัสดิ์ไปนะคะจะไปอาบน้ำนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวมาอัปเดต confirm กันต่อกำลังใจสำหรับทุกคนนะคะบาย